ห้า สี่ สาม สอง
พลังเด็กเยาวชนสร้างสรรค์
โคราชเมืองน่าอยู่
คนเข้มแข็ง
ท้องถิ่นแข็งแรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในงานสร้างสุขภาพเนี่ยกลุ่มวัยที่เราถือกันว่าเป็นกลุ่มวัยที่สำคัญที่สุดคือเด็กและเยาวชน โคราชเป็นหนึ่งในพื้นที่ซึ่งมีงานเหล่านี้อยู่จำนวนมาก
การเปิดพื้นที่ของเยาวชนและภาคีเครือข่ายในครั้งนี้ จึงเป็นการนำเสนอผลงาน พลังเด็กเยาวชน ภาคีเครือข่าย ความร่วมมือของกลไกท้องถิ่น ที่ร่วมขับเคลื่อนเมืองโคราชให้เป็นเมืองที่น่าอยู่
ต้องขอขอบคุณสสสจริงที่ผลักดันสิ่งดีๆต่างๆให้กับสังคมไทย
กว่าที่จะมาเป็นงานวันนี้ค่ะ เราสกัดความคิดกันหลายรอบมาก แต่ละบูธเราชวนน้องคิดหลายรอบมากว่า น้องทำไปทำไม น้องทำไปเพื่ออะไร น้องอยากเห็นอะไร มันเลยมาเป็นธีมของของคำอะค่ะว่าโคราชเมืองน่าอยู่ แล้วเมืองน่าอยู่มันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะ มันเป็นการที่เราค่อยๆเรียงร้อยความคิดกันมาว่า เออถ้าเราอยากจะทำให้บ้านเมืองเราน่าอยู่อะมาทำพื้นที่ที่จะร่วมมองบ้านมองเมืองแล้วลงมือทำอะไรไปด้วยกัน
Reduce Reuse แล้วก็การ Recycle นะคะ
เนื่องจากปัญหาในโรงเรียนนะคะ เป็นปัญหาที่เด็กนักเรียนทิ้งขยะไม่ถูกที่ขยะล้นถัง กิจกรรมของบูธเราก็เป็นตัวอย่างของโรงเรียนว่า โรงเรียนเราทำกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อลดการคัดแยกขยะในโรงเรียนค่ะ
บางพื้นที่ที่เป็นชุมชน จากเมื่อก่อนสภาพแวดล้อมที่เป็นเสี่ยง ไม่ปลอดภัยไม่ไม่มีพื้นที่สร้างสรรค์ แต่พอการขับเคลื่อนของเด็กเนี่ยผู้ใหญ่ชุมชนเห็นว่าเด็กคิดได้ ผู้ใหญ่ต้องช่วยหนุน เลยเกิดพื้นที่สร้างสรรค์เกิดขึ้น การมาวันนี้เลยเป็นพื้นที่ที่เขาได้มาแสดงพลังร่วมกัน ได้พูดได้สื่อสาร ผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออกได้เต็มที่ อาจจะเป็นเสียงสะท้อนที่เด็กๆ สามารถเชื่อมไปสู่นโยบายภาครัฐ หรือว่านโยบายท้องถิ่นที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ให้ตอบโจทย์ เพื่อชีวิตเด็กเพื่อชีวิตครอบครัวชีวิตชุมชนมากขึ้นอย่างเงี้ย
บางคนอาจจะเคยได้ยินแต่แค่สสสรณรงค์เรื่องไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราหรือว่าขับขี่ปลอดภัยแต่ว่าจริงๆแล้วสสสนั้นดูแลงานเป็นสโคปที่กว้างมากแล้วก็หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุวัยระหว่างนั้นสสสก็ดูหมดเลย วันนี้พอมาเห็นงานน้องๆ หรือว่าสิ่งที่น้องๆได้ร้องนำทำเพลงในทำนองของโคราช โดยเอาเนื้อหาที่น้องนั้นได้ประสบ จริงนะครับมาใส่ไปในเนื้อหา เราก็จะเรียนรู้ในมิติที่เอ๊ะน้องๆเขาคิดอะไรอยู่ และน้องๆนั้นเขามองและสะท้อนสังคมที่เขาได้อยู่นั้นออกมาเป็นอย่างไร แก้ไขปัญหานั้นให้เป็นการแก้ไขปัญหาถาวร